เคสวัสดีนะครับ จาก Marcos Shop นะครับ วันนี้เราก็ จะมารีวิวสั้นๆนะครับ เป็นตัวกระจกปลายแฮนด์มาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจก ตัว CNC นะครับ ตัว ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะ ของมาใหม่นะครับตัวนี้ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นกระจกตัวนี้ครับ กล่องให้ดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น งานแพงนะครับตัวนี้ แต่ราคาไม่แรงนะครับ นี่ครับผม เป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดประมาณ 2.5 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งกำลังดีเลยครับขนาดประมาณนี้ ส่วนเลนส์เป็นเลนส์ตัดแสงนะครับ ก็ มองเห็นชัดอยู่นะครับ กลางวันไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นตุ้มนะครับ เป็นบูทนะฮะบูทเป็นทรงอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ครับผม โอเคจะมากับกล่องแบบนี้เลยนะครับ ครับอีกข้างหนึ่งครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้ครับ เกลียวไม่หวานครับตัวนี้ ก็ตรงนี้ก็สามารถ อันนี้เป็นติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้กระจกไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เข้ากันเลยครับกับรถคันนี้ มองเห็นชัดเลยครับตัวนี้ มาดูงานกันใกล้ๆนะครับ